สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุพามาดูที่ดินนครนายกวิวภูเขาล้อมแปลงเล็กขนาด 2 ไร่ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นหมู่บ้านวังลีค่ะ ด้านตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าด้านหน้าของโครงการค่ะ เราแบ่งขายนะคะเป็นแปลงพื้นที่ทั้งหมด 60 ไร่ค่ะ ตอนนี้จองกันไปหมดแล้วนะคะ เหลือแปลงโซนด้านหลังติดลำธารพื้นที่ 8 ไร่ พิเศษเราแบ่งขายขนาด 2 ไร่เพียงไร่ละ 1,900,000 บาท มีทั้งหมด 4 แปลงค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปริมาณน้ำที่ ไหลจาก การปล่อยน้ำของอ่างเก็บน้ำทรายทองที่ล้นสปริงเวย์มานะคะ ผ่านคองโกค่ะ เห็นว่าเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่อุพามาดูที่ดินวิวเขาพระค่ะ ตอนนี้แมคโครกำลังพัฒนานะคะ เป็นที่ดินขนาด 8 ไร่พิเศษเจ้าของแบ่งขายขนาด 2 ไร่นะคะ มีแมคโครกำลังปรับดินนะคะ ตอนนี้จองแบบรัวๆแล้วนะคะ 60 ไร่ตอนนี้ว่างแค่ 8 ไร่เท่านั้นนะคะ วันนี้แม่อุมาอัปเดตที่ดินให้ดูค่ะ เป็นวิวเขาล้อมรอบนะคะ ที่ดินวิวภูเขาติดคลองหายากแล้วนะคะ แบ่งขายขนาด 2 ไร่นะคะ ตอนนี้ว่างแค่ 4 แปลงค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แปลงหมายเลข 1 2 3 4 ไปเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าของแปลงหมายเลข4ค่ะ ติดกับถนนสาธารณะหินคุก6 เมตรนะคะ ตามผังที่ขึ้นให้เลยนะคะ ท่านที่หาที่ดิน ที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศวิวเขาหรือจะปลูกทุเรียนก็แนะนำนะคะ ทุเรียนเขาพระก็รสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ค่ะจะมีส่วนที่เป็นดินร่วนมากกว่าหินนะคะ ถ้าเมื่อสักครู่ที่ไปดูแปลง4 ไร่ก็จะมีหินเยอะกว่านี้นะคะ เรามา สร้างบ้านนะคะ แล้วก็ทำสวนได้เลยค่ะ ค่ะ เข้ามาแปลงแรกที่เจอก็จะเป็นแปลงหมายเลข4นะคะ ติดกับถนนหินคุกสาธารณะกว้าง6 เมตรค่ะ รูปแปลงตามผังที่ขึ้นให้เลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะของโครงการค่ะ ด้านหลังติดกับคลองน้ำเย็นค่ะ ตรงข้ามคลองน้ำเย็นก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะคะ วิวภูเขาล้อมนะคะ จากแปลงหมายเลข5ลงไปจนถึงหน้าโครงการนี้ก็คือมีลูกค้าซื้อไปหมดแล้วนะคะค่ะนี่ก็คือสิ้นสุดแนวเขตของแปลงหมายเลข4นะคะ ด้านท้ายก็จะติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่งอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ โค้งน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่งอกของแปลงหมายเลข4นะคะท้ายแปลงของเราอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ ตรงข้ามเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นท้ายแปลงหมายเลข3นะคะ ขนาด2 ไร่ค่ะ ก็จะมีที่งอกนิดนึงนะคะ ติดน้ำค่ะ รูปแปลงนะคะ ตามโฉนดที่อุขึ้นให้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าท้ายแปลงของแปลงหมายเลข3นะคะ ที่แมคโครมาตัดหญ้าให้นะคะ ความพิเศษก็คือจะมีเป็นต้นไม้นะคะ อยู่กลางลำคลองแบบนี้เลยนะ เรามาขุด แล้วก็อาจจะมาสร้างเป็น จุดเล่นน้ำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีต้นไม้อยู่ในแปลงประมาณ 6 ต้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงข้ามเป็นสวนไผ่ของเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นวิวของแปลงหมายเลข2นะคะ หมายเลข2ก็จะมีพื้นที่งอกอยู่เกือบ100 ตารางวานะคะ แล้วก็โค้งน้ำจะมีเป็นต้นไม้นะคะ ที่อยู่กลางคลองนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่งอกของแปลงหมายเลข2นะ นี่ค่ะ ค่ะตรงนี้จะเป็นแปลงหมายเลข2นะคะ ก็จะ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจาก ปริมาณน้ำฝนที่ตกแล้วก็ การปล่อยน้ำของอ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ ก็มีเป็นต้นไผ่นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่งอกค่ะ นี่เป็นแปลงหมายเลข2นะคะ วันนี้เป็นท้ายแปลงของแปลงหมายเลข1นะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถเดินลงไปเล่นในคลองหรือลำธารท้ายแปลงของเราได้เลยนะ เพราะว่า ถ้าเราไปแปลงอื่นๆนะคะ ก็จะมี ความสูงชันจาก ลำน้ำนะคะทำให้เราลงไปเล่นน้ำไม่ได้ แปลงนี้ก็คือ ที่ดินติดน้ำเลยนะคะ เรามาปลูกหญ้าทำเป็น กระท่อมหรือ ศาลาริมน้ำได้เลยนะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นท้ายแปลงหมายเลข1นะคะ ก็จะมีเจ้าของเป็นเจ้าตัวเล็ก4ตัวนี้นะคะ ไม่มีอะไรให้กินเลยนะ ค่ะ ก็จะติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะมีที่งอออกไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นท้ายแปลงของโครงการแล้วนะคะ เป็นแปลงหมายเลข1ค่ะ เป็นติดคลองนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็เป็นไร่มันสำปะหลังตรงข้ามก็เป็นไร่มันสำปะหลังค่ะ ด้านท้ายติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ ตรงนี้ก็คือสิ้นสุดแปลง เป็นแนวเขตหมายเลข1นะคะ ตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านปลูกเป็นมันสำปะหลังน้ำหยดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดินที่เรา สามารถ มาทำสวนทำไร่ได้เลยนะคะ เนี่ยมันสำปะหลังก็ ดูสวยงามเลยนะเนี่ย เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็มีหินแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ด้านหน้าติดถนนด้านหลังเป็นลำธารแล้วก็มีภูเขาล้อมนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลางแปลงหมายเลข1นะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เป็นที่ดินวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวอยู่ท้ายของโครงการค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ ตรงข้ามก็เป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ด้านข้างก็เป็นไร่มันสำปะหลังนะคะภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ความพิเศษด้านท้ายก็คือติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ เป็นคลองน้ำที่ ปล่อยน้ำจาก อ่างเก็บน้ำทรายทองแบบวันเว้นวันนะคะ ถ้าหน้าฝนปริมาณน้ำฝนก็ไหลมาจากภูเขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เจอเจ้าของที่ดินแล้วนะคะ ชวนมาลงพื้นที่นะคะ เปิดให้เขากินเลย แบ่งให้ซีเขตใส่จานไว้ ด้านหน้านะคะ ติดกับถนน ลาดยางทางหลวงชนบทนะคะ ก็คือถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอถนนโยธาธิการที่วิ่งจาก แยก สุพรรณิกานะคะ ขึ้นมาผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ จากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือมาเจอถนนลาดยางเส้นนี้เพียง 1 กิโลเมตรค่ะ ภายในโครงการนะคะก็จะมีเป็นถนนหินคลุกกว้าง 6 เมตรนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพื่อนบ้านซื้อไปหมดแล้วค่ะ เป็นที่ดินที่เป็นภูเขาล้อมนะคะ บรรยากาศสงบมากๆเลยนครนายกสนใจนะคะ ติดต่อแม่อู้ 0826162428 ค่ะ ปริมาณน้ำที่ไหลมานะคะ ก็จะไหลล้นจากสปริงเวย์อ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ ถ้าเราเข้ามาอยู่เต็มนะคะ ก็จะมาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะคะ สามารถมาพายเรือปั่นจักรยานเป็ดได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ คุณเต้ยผู้บ่าวภูไทยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่นครนายกครับ
มาทำอะไร
วันนี้มารีวิวที่ดิน
แล้วเจออะไร
เจอเจ้าตัวเล็กเจ้าถิ่น
โอ้
กินให้อิ่มลูก
เลี้ยงอาหารวันแม่เหรอ
ใช่
เป็นแม่ให้เขาเหรอ
อืม